เลือกได้ ก็อยากจะทำงานอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
แต่อย่างน้อยเราก็ต้องมาทำงานเพื่อรับส่งผู้โดยสาร ให้เขาถึงที่ปลอดภัย
ถึงแม้ผู้โดยสารจะลดลง แต่การทำงานของเราไม่ได้ลดลงเลย มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ตอนนี้มันต่างกับเหตุการณ์ครั้งที่ผ่านมามากเลยครับ การที่เราออกมาทำงานในงานนี้มีความเสี่ยงมากกว่า ก็กลัวครับ เพราะมันเป็นโรคที่อันตรายถึงกับชีวิต
ผู้คนที่อยู่ที่บ้านก็คืออยากจะให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ล้างมืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับผมวิกฤตในครั้งนี้ครับผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนรวมไปถึงบริษัท BTS ด้วยเนี่ย เราไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับ เราจะอยู่ด้วยกันช่วยกันร่วมกันผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน อยู่บ้านดีๆนะ ขอบคุณครับ